กำลังจะไปปราจีนนะครับ เจอร้านข้าวแกง เขาจะตักถ้วยละยี่สิบบาท เอาพะโล้ถ้วยหนึ่งครับ นี่ครับน่ากินนะ
เอาไข่กี่ใบดีคะสองใบเนาะ
โอ้ยี่สิบบาทได้ไข่สองฟองเลย
ค่ะถ้าเกิดได้ก็ถ้ามาคนเดียวก็จะไข่ใบหนึ่งแล้วก็หมู
ครับ แล้วก็ต้มจืด
อะไรนะคะอันนี้ไข่พริกแกง
เอาไก่ผัดขิง แล้วข้าวล่ะครับ
ข้าวจานละสิบบาท
ข้าวจานละสิบบาท เอาข้าวสองจานแล้วก็ขอถ้วยเล็กถ้วยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปป้อนหลาน
มีค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อ่า เอาปลาดุกครับ
ค่ะ เอาเส้นอะไรคะ มีเนื้อเปื่อยเนาะ
อืม น่ากินมาก นี่นะครับ ข้าวนี่คือจานละสิบบาท น้ำปลาพริก ไอ้กากหมูนี้ถุงเท่าไหร่เนี่ย
นี่นะ
เนี่ย
นี่ห้าสิบ
อ๋อ ห้าสิบบาท โอ้เยอะ
อันนี้เพจไหนคะพี่
ไก่ผัดขิงนะครับ ยี่สิบบาท นี่พะโล้ยี่สิบบาท ปลาดุกทอดผัดพริกแกง ต้มจืด อยากกินไก่ผัดขิง นี่ ถ้าราดข้าวเนี่ยเขาจะเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาท สองอย่างสี่สิบ อืม รสมือดี เข้มข้น โอ้ ต้มจืดอร่อยด้วย นี่ อยากกินนี้ ร้านนี้เขาจะอยู่ เลยวัดโพธิ์ใหญ่ ที่มี ท้าวเวสสุวรรณ องค์ปู่อยู่นะครับ ก็ก่อนถึงพนมสารคาม อืม อืม พะโล้ได้อยู่ รสชาติดีเลย ตามพริกหน่อย อืม ถือว่าเป็นร้านที่ฝากท้องได้เลย สองสี่หกแปดเก้าสิบหนึ่งร้อยบาทพอดี